ครับช่วงนี้บรรยากาศที่ชะอมก็ยังมีน้ำให้เล่นอยู่นะครับ บรรยากาศดีครับ น้ำใสไหลเย็น คลิปนี้นะครับเราก็จะไปแคมปิ้งนะครับ ริมลำธารนะครับที่ ชะอมนะครับ ไปพร้อมกันเลยครับกับคลิปนี้ Camping cool cafe
I used to say I will never fall in love again till I
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Camping cool cafe นะครับ อยู่ที่ชะอมนะครับ ก็วันนี้จะมาแคมปิ้งกันครับ ก็เดี๋ยวไปจัดของลงของก่อนนะครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศครับ ครับ ตอนนี้เราก็กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝนตกด้วยกางเต็นท์ไปด้วยครับเมื่อกี้ เปียกกันหมดเลย อิงฟ้าเปียกไหมคะ นะ อิงฟ้าไม่เปียกเลย โอ้ยนี่พี่ไอกับยายอยู่ข้างในครับ เดี๋ยวไปหาซื้อกับข้าวเลยดีกว่าแล้วลูกนะ ไป
จะเล่นน้ำด้วย
เอาเดี๋ยวค่อยเล่นน้ำซื้อกับข้าวก่อน
โอ้ย
อิงฟ้ามันมีชิงช้าด้วยนะ
เออหนูเห็นแล้วเห็นรถแต่มาแล้ว
นู่น เห็นไหมชิงช้า
เห็นแล้ว เห็นรถแต่มา
ชิงช้าอยู่ข้างล่าง บรรยากาศดีมากครับที่ Camping cool cafe ครับ
อยากเล่นเลยอ่ะ
ก็จะมีน้ำลำธารให้เล่นนะครับ ลำธารน่าเล่นมากครับ บรรยากาศดีครับวันนี้ ชุ่มฉ่ำฝนตกนิดหน่อย
ไม่ไม่เหนื่อยหรอกแรงเลย
ฮะ
แรง
ตกแรงไหมลูก
แรง
ฝนไม่นิดหน่อยฝนแรงเลย
วันศุกร์หยุดหยุด
ไป ไปซื้อข้าวก่อนแล้วค่อยมาเล่น ไปครับได้เวลาเริ่มเล่นน้ำครับ พี่ฟ้ากับพี่ไอเล่นน้ำอยู่ข้างล่างครับ เย็นดีไหมคะอิงฟ้า เย็นไหม แป๊บนึงพ่อเอาน้ำลงไปกินด้วยก่อน น้ำเย็นดีไหมคะ หืม เย็นดีหรือเปล่าลูก
มันเริ่มหายเย็นแล้วถ้าลงเยอะ
เย็นไหมลูกไอ
สบาย
เย็นสบายไหมเอาอิงฟ้าอยู่ไหน
อยู่นี่
ไม่สบายเย็นเจี๊ยบเลย
ฮะ
เย็นเจี๊ยบเลย
เย็นเจี๊ยบเลยเหรอ นี่ครับน้ำมาเป็น สาขา ข้างบนฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ครับสองฝั่ง ไหลลงมาจากข้างบน น้ำเย็นมากครับ เย็นเจี๊ยบเลย
ฟ้าฟ้า
เฮ้ย ข้างหน้า
อ้าว
มาติดก้อนหิน
เย็นไหมลูกเย็นไหม
เย็นมาก แล้วพ่อจะใส่รองเท้า แล้วพ่อจะใส่รองเท้ามาทำไม
ขอนั่งหน่อยขอนั่งหน่อยเป็นไง
เย็นสุด นี่ก็ตาม
บรรยากาศดีมากเลยครับ
โอ้ย
น้ำเย็นน้ำใสไหลเย็น โอ้ย นี่ครับ บรรยากาศดีมากครับมา เที่ยวกันได้นะครับที่ Camping cool cafe นะครับ อยู่ที่ชะอมนะครับ
ฟ้าดิมาแล้ว
เย็นสบายไหมเอ่ยฟ้า
น้องเปียกเยอะเยอะ
นั่งแช่เลย ทางนี้จะมีชิงช้าด้วยนะครับ
นะ
มันไปแล้ว
ถูกใจน้องอิงฟ้ามากเลยแบบนี้ เล่นน้ำทั้งวันก็ไม่เบื่อแล้วลูกนะ
หมีหมีเปียก
หนีเปียกเลยเหรอ
เนี่ยโอ้
เย็นมาก
นั่งอยู่นี่แหละ
เย็นสบายไหมคะเธอ
ถ้ามีได้น้ำ เฮ้ยตกใจ
ไม่ไม่ไม่ไปแล้วไปแล้ว
ก็ไปเอาสิเร็วพี่ค่อยๆเดิน
โอ้ยน้ำเย็นสบายเลยครับ
อิงฟ้า ยุงกัดหน้ายุงกัดหน้า
เอีย พ่ออย่าอยู่เฉยๆอย่าเพิ่งพาย
น้ำเย็นสบายเลย
คันไหมคันหน้าไหมฟูใหญ่
ระวังยุงกัดด้วยลูกมียุงนะ
เร็วๆหนึ่งสองสาม
มาพอมาถ่ายวิดีโอไม่ได้ถ่ายรูป
ไม่ได้ถ่ายรูป
เย็นสบายไหมคะ
เย็น
ชอบไหมแบบเนี้ย
ว้าวชอบ
เฮ้ย เอาอยู่ดู
เจอมา
ยุงกัดไม่ใช่ยุงเมือง
บรรยากาศดีมากเลยครับ
มดกัดหรือเปล่าพี่ นี่มดกัด
ไหนไปไหน เย็นสบายเย็นสบายจริงเลย
ขาหนู มันปวดอันนี้
เย็นสบายเลยนะ
พ่อระวังไหลหนูจะไหล
ฮะ เย็นสบาย
อืม
มาเรามาทำสเต็กกันดีกว่า ชืบ นี่ ใส่ลงไปเลย มาได้แบบมีเดียมแรนะครับ จะกินได้หรือไม่ อือหือ โอเคอยู่นะ สีฟ้าดูสิ ดูสิกินได้ไหม น่าจะได้อยู่นะ อาหารเย็นของเราวันนี้นะครับก็มีสเต็กมีหมูกระทะ อิงฟ้ากินหมูกระทะไหมคะ อันนี้ทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ตั้งหน้าตั้งตากดอย่างเดียวเลยอิงฟ้าดูพี่ไอ้ดิ กำลังตั้งเตาครับเดี๋ยวกินหมูกระทะกันครับ นี่สเต็กอันนี้สุกแล้ว อืม อร่อย
อื
อืมอะไร
นี่ครับบรรยากาศเต็นท์เราครับตอนกลางคืนใกล้จะค่ำแล้วครับ ประมาณหกโมงกว่าครับ วันนี้กินหมูกระทะ นี่กำลังย่างหมูกระทะให้น้องอิงฟ้าน้องอิงฟ้าบอกว่าหิวแล้ว ใช่ไหมคะอิงฟ้าหิวแล้วใช่ไหมคะ เอ๊ะ หิวหรือยังคะ หิวแล้ว นี่หมูกระทะใกล้แล้วใกล้จะสุกแล้วพร้อมเสิร์ฟ นี่ครับบรรยากาศรอบๆครับ วันนี้ก็นอนฟังเสียงน้ำไหลเย็นครับ ตรงนั้นอีกฝั่งโน้นเป็นสวนทุเรียนครับ แต่ว่าคนอันนั้นเป็นคนละเจ้าครับ
ตัวอะไรเนี่ย อย่าเพิ่งใครอย่าเพิ่งนอนนะเดี๋ยวแม่จะย่างมัดเมลโล่ให้กินนะ
อร่อยไหม หมูกระทะอร่อยไหมคะ ไหนกินคำใหญ่ๆให้ดูหน่อยซิว่าอร่อยอ่ะ กินไหมวุ้นเส้นกินเป็นไหม ลองดูสิลองชิมดูสิ
แม่ไปไหน มันไปนั่งนอน
เอ้ยจุ่มจุ่มซอสจุ่มซอสด้วย อุ้ย คำใหญ่ๆเลย อะไรไหมคะ
เป็นเป็นตัวใหญ่ ค้างเออแล้วก็หมุนหมุน
มา เรามาทำกิจกรรมรอบกองไฟกันดีกว่า
หมุนเรื่อยๆนะไม่งั้นจะไหม้นะ
อิงฟ้าทำอะไรคะ อิงฟ้าจ๋า ย่างมัสเมลโล่กัน
ย่างหมุนหมุนเลยหมุนหมุนค่อยๆพองขึ้นแล้วเห็นไหมมันจะไหม้เออ หมุนทำเงี้ยหมุนมือกลิ้งไปกลิ้งมา
หมุนหมุนหมุนจะได้ไม่ไหม้ลูก
ร้อนไหม
คืนนี้ต้องใส่เรานอน ปะ คืนนี้เรานอนฟังเสียงจิ้งหรีดทั้งคืนเลย
เสียบให้หน่อยได้ไหม
ถูกแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันไหม้
ไหน สุกหรือเปล่า ไหม้หรือเปล่าคะ
ไม่ไม่
อ่ะลองชิมดูสิอร่อยไหม
ได้ยัง
มันหอมนะ
ไม่ค่อยร้อนเลย
ขี่เลยเหรอ ย่างเองภูมิใจไหม
เห็นเห็นตัวมันไหม ไอ้จิ้งหรีดตัวนั้นเห็นตัวไหม นี่มาร์ชเมลโล่หลากสี
แค่ย่างตรงนี้อย่าไปย่างตรงนั้นเดี๋ยวมันไหม้
มีสีชมพูสีฟ้าสีเหลือง
ฉันแช่ไว้อีกหน่อยนึง
ให้มันพองแบบ อี ไอ เลย
อ้วนเหมือนเรา
ไหม้หรือเปล่าคะมันไหม้หรือเปล่าคะ ฮะ
มันละลายแล้วอ่ะ
มาร์ชเมลโล่ไหม้แล้วมั้ง
ถ้ามันร้อนมันก็เริ่มอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นไงเริ่มอ้วนแล้วเห็นไหม
ไหนไหนไหนพองยังนี่มันอ้วนขึ้นแล้ว
เนี่ยเห็นไหมมันเริ่มอ้วนขึ้นแล้ว
จะเอาเหลืองเหลือง
มันต้องเอาให้อ้วนแบบ
แสดงว่าสุกแล้วเอาเหลืองๆลูกเอาจะได้อร่อย
อีไอเลย
สีฟ้าเอาเหลืองๆ
น่าอะไรอ่ะ
เอาเหลือง
ร้อน
เหลืองมันก็จะหอม
มันเอาฟองฟองอ้วนๆแบบ อี ไอ เลย ของพี่ไอเป็นเหลี่ยมเพราะว่าพี่ไอวางไว้บนไฟเลยแต่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมันจะร้อนร้อนมือมาก
อืมน่าทานจังเลย อุ้ยจะลวกเปล่านะ
กินอันนั้นก่อนก็ได้อิงฟ้า พองเลย
เป็นไงคะรสชาติ เป็นไงอธิบายให้ฟังหน่อยสิ
มันอร่อย
มันอร่อย
ลองเหลาให้ฟังหน่อยสิ เป็นยังไง อร่อยหรือไม่อร่อย
มันอร่อย อร่อยหรืออร่อย
อร่อยหรือเปล่า เฮ้ยร้อนไหมร้อนไหม
ระวังมันติดลิ้นติดปากมันไม่ออกนะ
ระวังติดคอนะ
มันเหนียว เพราะว่ามันร้อนแล้วมันจะแบบอะไรอย่างเงี้ย
ปิดท้ายคืนนี้ด้วยเมนูข้าวจี่ทาไข่นะครับ หอมเหลืองหอมอร่อย อาหารเช้าของน้องอิงฟ้าวันนี้เป็นไข่ดาวนะครับ สเต็กสเต็กรอบเช้า
นี่นิ้วนี้สิ <laughs> ไม่โดนต่อไป
กินอะไรเป็นอาหารเช้าคะ
ไข่ดาวกับไส้
ไข่ดาวกับไส้กรอก แล้วมันแซ่บไหมล่ะ อิงฟ้าเมื่อคืนหลับสบายไหมเมื่อคืน
ขึ้นมาขึ้นมาปลามาเหยียดกันเด้อแปดโมงคุณ ตีห้าผลล่องน้ำ หอบเอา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  อะไร
ว้าว
ไปแล้ว
สเต็กนุ่มๆหวานๆ
ดำดำ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวชิมสเต็กก่อน อร่อยไหม อืม อืม อร่อย
ครับเรามาสรุปค่าบริการกันนะครับ ก็ที่ Camping cool cafe นะครับ อัตราค่าบริการก็หัวละ สองร้อย บาทต่อคืนนะครับ เด็กอายุต่ำกว่า สิบ ขวบเข้าฟรีนะครับ ก็ที่ร้านก็จะมีคาเฟ่นะครับเล็กๆสไตล์มินิมอลให้บริการนะครับ ส่วนห้องน้ำก็จะมีแยกชายหญิงนะครับ หญิงสองห้องชายสองห้องนะครับ ก็บรรยากาศร้านก็เป็นร้านเล็กๆนะครับ ติดริมธารนะครับ ก็รับได้ประมาณ สามสิบ คนนะครับ ต่อ ต่อวันนะครับ ก็ถือว่าเป็นลานเล็กนะครับ แต่ว่าบรรยากาศดีครับ นี่ครับ คาเฟ่ก็มาใช้บริการกันได้ครับ ส่วนบริเวณ ข้างๆลานครับ ก็จะเป็น ริมธารนะครับ เป็นธารน้ำกำลังดีครับ พอเล่นได้นะครับ น้ำไม่ลึกมากครับ ก็สำหรับพาเด็กๆมาเล่นได้ครับ ครับก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ